รู้ไหม แดดอาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำร้ายคอลลาเจน รับมือด้วย พี เอ สี่บวกใน Biore ยู วี Essence สูตรน้ำ ป้องกันขั้นสุดเพื่อไม่ให้ ยู วี เอ ทำร้ายคอลลาเจน ผิวดู bright ไกลผิวแก่
ดับเบิลยู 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 ดอท สป็อคดาร์ก ดอท ที วี ภูมิใจนำเสนอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมโมเมพาเพลินค่ะ วันนี้ลุคเป็นแบบว่า editorial มากนะคะ คือฝรั่งเขาใช้คำว่า editorial เนี่ยกับสิ่งที่มันเหมือนแบบถ่ายแฟชั่นหรือลุคอะไรที่มันดูดูแบบดูเกินจริงอะ่ะ เกิดมาเพื่อถ่ายภาพ คือจริงๆ ตอนแรกเนี่ยมันก็เป็น smoky eye ธรรมดากับปากสีนูดเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ glossy หน่อยหลังจากที่เราเล่นกับ matte lipstick มาค่อนข้างจะเยอะนะคะ วันนี้อยากทา gloss นิดนึง แล้วก็จริงๆ มันเป็นลุคที่เราชอบนะ แต่มันใช้ในชีวิตจริงลำบาก มันเหมาะกับภาพนิ่งอยู่ ไม่เหมาะกับการใช้ชีวิตจริง แต่ว่าก่อนหน้าที่จะไปลง wet look เนี่ยนะคะ มันทำได้จริงค่ะ ไปลองดูนะคะว่ากว่าจะมาเป็นแบบปกนิตยสารแบบนี้ <laughs> ทำยังไงบ้าง ตอนนี้หนึบมากรีบไปค่ะ โอเค วันนี้จะเริ่มกับตาก่อน เพราะว่าเดี๋ยว skin จะมาเก็บทีหลังค่ะ เพราะว่าวันนี้ตาเข้มนิดนึงนะคะ ใครที่เป็นคนที่กลัวว่าเวลาแต่งตาเนี่ยมันจะเลอะลงมาข้างล่างนี้ ง่ายๆวิธีการลองนะคะ ก็คือให้เอาแปรงเนี่ยลองไปแตะๆในอายแชโดว์ดู ถ้าเกิดมันแบบยกขึ้นมา แล้วมันแบบฝุ่นผงกระจายเยอะแยะมากมาย หรือว่าบางทีแค่แบบสะบัดสะบัดลงไปอ่ะ แล้วแบบอายแชโดว์มันแบบฟุ้งมากๆเนี่ย อันนั้นอ่ะให้ระวังนิดนึงว่ามันมีความเป็นไปได้สูงว่าพอแต่งหรือว่ามีการแบบเกลี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมาร่วงตรงบริเวณนี้ใช่ปะแล้วถ้าเกิดเราลงรองพื้นไปแล้ว ลงคอนซีลเลอร์ไปแล้ว แป้งไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะเช็ดออกลำบากแล้วก็ยากนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ทำกลับกันก็คือให้แต่งตาก่อนแล้วที่เหลือทั้งหมดเนี่ยค่อยมาทำหลังจากที่เราแต่งตาเสร็จไปแล้ว อย่างแรกนะคะที่เราจะใช้เลยก็คือเอ่อ Shadow Insurance นะคะ อันนี้ก็เป็น primer ประจำอยู่แล้วที่เราใช้สำหรับก่อนแต่งตาเพื่อให้สี eyeshadow มันติดนานขึ้นทนขึ้นสักนิดนึงนะคะ ใช้กระจกเล็กกระจกใหญ่สลับกันไปตามปกติสไตล์พาเพลิน เราจะใช้เจลอายไลเนอร์นะคะมาเป็น base เพราะว่าวันนี้อยากได้สีตาที่ค่อนข้างจะชัดนิดนึงนะคะ อันนี้คือ Kylie Dark Bronze Eyeliner Gel Liner ที่เราบอกว่าจริงๆแล้วถ้ามาใช้เป็น eyeliner ที่มันมี shimmer ไปด้วยเนี่ย มันค่อนข้างจะยากนิดนึงอะนะคะ เราเป็นคนที่เสพติด eyeliner แบบที่เป็นเนื้อ matte ไม่ว่าจะเป็นสีดำสีน้ำตาลหรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว liner ที่เป็นสี shimmer เนี่ยมันเหมือนมันจะให้ความคมชัดไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่ แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันเหมาะมากที่จะเอามาใช้เป็น base ก่อนแต่งตาเพื่อให้สีตาที่จะแต่งต่อไปเนี่ยมันดูชัดมากขึ้นนะคะ แนะนำให้ใช้คู่กับแปรงอะไรก็ได้ที่เป็นแปรงขนสังเคราะห์นะคะ อย่าไปใช้กับแปรงขนธรรมชาติเพราะว่ามันจะทำให้แปรงเราพังได้ นี้จริงๆแล้วเป็น eye base ที่สวยนะ แต่เนื่องจากว่าพอเราจะใช้ eyeliner มาเป็น base อะมันจะแห้งเร็วนิดนึง ขอบเขิบอะไรเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน เพราะว่าปกติแล้วเราต้องเกลี่ยขอบเราอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้เอาเป็นแบบพื้นก่อนหนึ่งชั้น พูดเลยว่าหลังวันนี้ก็ซักแปรงกันหน้าหันเหมือนเดิม ถ้าใครไม่มีอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ใช้ครีมอายแชโดว์อะไรก็ได้ หรือว่าดินสออายไลเนอร์สีดำสีน้ำตาลอะไรต่างๆที่มีอยู่เนี่ย ก็ใช้เป็นตัวตายตัวแทนกันได้หมด อันนี้เป็นแค่เทคนิคที่จะทำให้สีตาที่เราลงอ่ะ มันชัดขึ้นเท่านั้นเอง แต่ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้อายไลเนอร์ที่เป็นสูตรกันน้ำเท่าไหร่ เพราะว่ามันยากไปอ่ะ มันเกลี่ยยากไปอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้นะคะบนแปรงนะคะ แห้งและแข็งไปแล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้นก็ bye จากนั้น โอเค วันนี้ palette ที่จะเล่นด้วยมี สอง อัน คือเอ่อ Victoria Beckham Estee Lauder อันนี้นะคะ ที่เป็น eyeshadow palette แล้วด้วยความที่มันมีแต่สี shimmer เราก็เลยจะเอา Tartelette in Bloom ซึ่งเป็นพวกสี matte ต่างๆของเขาที่เราใช้บ่อยๆ มาบวกกันเพื่อให้ texture มันดูมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง สีที่จะใช้หลักๆ จริงๆ วันนี้เนี่ย เราจะใช้สีเหล่านี้ให้มันเป็นประโยชน์ก่อนก็แล้วกัน แปรงที่จะใช้จะใช้แปรงแบนค่ะ เนื่องจากว่ามันจะแพ็คสีได้ค่อนข้างเยอะนะคะ จะใช้สีแรกเป็นสีชื่อว่า Meadow Saffron คืออันนี้ก็จะเป็นสีแบบน้ำตาล บรอนซ์ อะไรทำนองนี้ ซึ่งใกล้เคียงกับสิ่งที่มีอยู่ ยากปะ เป็นท่าสวัสที่ยากไปเราเว้นหัวตาไว้นิดนึงนะ สังเกตเนาะ มันจะยังเป็นก้อนๆอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเกลี่ยตรงนี้ให้มันเชื่อมกัน เมื่อกี้คือ สองสามเก้า จาก M.A.C นะคะ แปรงแบนนี่จะใช้ สองหนึ่งเจ็ด ปกติกับสีข้างล่างนี้ที่ชื่อว่า Black Nutmeg คิดว่าน่าจะต้องเอามาไว้หัวตาด้วย น่าจะสวยกว่าตอนนี้ดีนะ ไม่มี fallout เลยอะไม่ร่วงเลย กลับมาที่เอ่อ Tarte in Bloom นะคะ กับสีเนื้อธรรมดา คลีนนิดนึง เพราะว่ารู้สึกว่าเริ่มจะเลอะเทอะ เดี๋ยวเราจะตั้งใจเกลี่ยคุณข้างบนเขาอีกที แต่ว่าตอนนี้ขอแบบสร้างเชฟที่ต้องการก่อน จริงๆมันก็มี fallout เหมือนกันนะเนี่ย แอบเห็น บางวันก็อยากแต่งตาลุกเลอะๆ เหมือนว่าแต่งตาไม่เป็นบ้าง ฝรั่งทำบ่อยนะ เห็นฝรั่งทำบ่อยๆ ไม่รู้ว่าตั้งใจแต่งหรือไม่ตั้งใจแต่ง แต่รู้สึกแบบทำไมเขาทำแล้วเขาดูดีวะ เพราะเขาผมบลอนด์เหรอ เพราะเขาตาสีเขียวอย่างเงี้ยเหรอชะนีอย่างเราเกลี่ยไม่เรียบร้อยโดนด่าแต่ชักเลย พี่คะสีตาไม่เท่ากัน อ้าว เสียงดังอ้าว ขอบคุณมาก ทำอยู่ตั้งนานว่าเกาทำไมเนี่ย เดี๋ยวจะไปเอาสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลกลางธรรมดา คุณคนนี้ Smarty Pants นะคะ จาก Tartelette in Bloom เชื่อมนิดนึง เพราะเมื่อกี้ลงสีเนื้อไปแล้วใช่ไหม เราก็ต้องเอามาเชื่อมตรงระหว่างขอบสีเข้มของเรานิดนึง ถ้าไม่เกรงใจจะแต่งไปถึงคิ้วแล้วนะ อีกนิดเดียว ไม่พอไปต่อค่ะพี่สุชาติด้วยคนนี้นะคะ Grey Amber คือมันยังต้องเหลือพื้นที่ให้เห็นเป็นน้ำตาล แล้วก็เป็นดำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขนาดที่ลงไปมันก็จะเล็กลง คือคืออยู่แค่ใต้ประมาณแบบกระบอกตาตรงนี้ไม่ได้ลากขึ้นไปเท่าอันใหญ่เมื่อกี้นี้นะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะไปทับชั้นสีที่อุตส่าห์สร้างมาในเวลา สิบ นาทีเมื่อกี้นี้ทั้งหมด เดี๋ยวมาเก็บโคนขนตาล่างทีหลังดีกว่า เพราะว่าไม่งั้นจะลงคอนซีลเลอร์ลำบาก ตอนนี้สิ่งที่จะทำก็คือ Baby Wipes แล้วก็เช็ด fall out ข้างล่างนี่ทิ้งไป ก็จะได้เศษอายแชโดว์ติดมาประมาณหนึ่งเหมือนกัน น้ำตาลน้ำตาลเลอะๆ แล้วก็ถ้าเกิดใครเป็นพวกที่แบบ วันไหนอยากแต่งตาที่มันเป็น cat eye แบบ sharp ๆมากๆ ชัดๆแต่นะคะ จังหวะการ clean แบบนี้ก็จะช่วยเก็บพวกสิ่งที่มันอาจจะเกินลงมาใต้ตาอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราซ้ำในส่วนของครีมของเรานิดนึง เพราะว่าพอเช็ดใต้ตาแล้วมันแห้ง ที่ฉันใช้เขากับทุกที่ โดยเฉพาะในจังหวะที่อยากให้มันซึมฉึบไปเลย eye cream บางตัวมันเป็นอุปสรรคในการแต่งตานะ โดยเฉพาะ eye cream ที่แบบเน้นบอกว่าให้ใช้เวลากลางคืนเนี่ย กรุณาอย่าเผลอเอามาใช้ก่อนแต่งหน้า นั่นเป็นสาเหตุของการที่ทำให้อายไลเนอร์ไหลได้อะไรได้อย่างเงี้ย เราทำให้มันไม่ติดผิวอะเพราะว่ามันเกิดมาเพื่อแบบชุ่มชื้นแล้วก็จะอยู่ต่อไปเป็นเวลานานอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอ่อวันนี้ใช้ Dewy Face Glow นะคะ Espoir อันนี้ยังเป็นแพ็กเกจเก่าอยู่เลยมั้งเห็นเขาว่าเขาเปลี่ยนแพ็กเกจกันแล้วนะ ใช้คุณคนนี้เป็น base เพราะว่าไม่ได้อยากได้หน้า matte อยากได้หน้าเป็น makeup เปียกๆ ฟังดูดีไหมฟังดูไม่ดี คือหน้าก็เกาขึ้นมาเลยนะคะ ยังไม่ทันอะไรเลยก็ว้าวเบอร์แปดมา รองพื้นวันนี้งานผิวก็มา Make Up Forever Ultra เอช ดี Foundation ไม่ได้ใช้นานนอนก้น สีหนึ่งสองศูนย์นะคะ เป็นสีเก้านะคะ ตอนนี้ ถ้าชีวิตคนเราหน้าฉ่ำวาวเบอร์นี้ได้ตลอดเวลาโดยที่มันไม่ดูเหมือนแบบราดน้ำมันลงไปเนี่ยมันก็จะดีนะ Um, Bobbi Brown Intensive Skin Serum Corrector นะคะ สี Bis เพราะว่า Jet lag makes me look like a zombie yeah ก็ corrector สีส้มช่วยให้ทุกอย่างแลดูเหมือนว่ามีการพักผ่อน ซ่อมสีที่มันผิดประหลาดให้มันดีขึ้น จิ้มลงไปเมื่อกี้หลายคนก็แบบ นี่ใช่ไหมคะ เหมือนที่ที่เขาใช้ลิปสติกสีแดงส้มมาทากัน เออ pigment สีเบอร์นั้นพี่ว่าไม่น่าจะปลอดภัยนะน้องนะ วันนี้จะใช้คอนซีลเลอร์ใหม่ยังไม่เคยใช้เลยนะคะ Kat Von D Lock It Concealer Cream นะคะ มาเป็นเหมือนลิปกลอส มีความเจ้มจนสูงมาก ถ้าทิ้งไว้อาจจะแห้งเป็นก้อนได้ เกลี่ยเลยแล้วกัน อูแม่สิวหาย อยากลองประสิทธิภาพเบอร์แรงก็เลยไม่ได้ใช้ Beauty Blender ในการเกลี่ยนะ อยากรู้ว่าถ้าใช้นิ้วมือเกลี่ยมันจะเกลี่ยไปไหม ใช้ได้อยู่นะ เออแน่น แล้วเหมือนจะแบบวาวน้อยลงด้วยนิดนึง หน้าก็วาวน้อยลง ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ถ้าจะคุณภาพดี เมื่อกี้นางคือสี เอ็ม ยี่สิบห้า Warm และนี่คือ ดี สามสิบเก้า Cool ขอแนะนำว่าด้วยเม็ดสีที่มีอยู่นะ อย่าลากเด็ดขาด และแล้วก็มีกรอบหน้าว่ะเฮ้อ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไปกันให้สุดเลยแป้งป้าด้วย แป้ง Kat Von D Lock It Setting Powder Translucent แน่นอนว่าหญิงหน้ามันอย่างเรา ใช้พับดีกว่านะคะ และแล้วความมันวาวก็หายไป เอ่อ คุณคนนี้นะคะ คุณข้างล่างคนเดิมกับแปรงดินสอ อันนี้ใช้ Zoeva Lux Pencil แล้วก็ใช้แปรงที่เล็กลงไปอีกนะคะ นี่ใช้เวนกอสอันเล็กนี้กับสีดำไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ใช้ liner นางซะเลยก็แล้วกัน Victoria Beckham Estee Lauder Eye Kajal สีดำนะคะ นางมีสีเดียวก็คือฝั่งหนึ่งเป็นสีดำฝั่งหนึ่งเป็นสีเนื้อนะคะ เราจะใช้ฝั่งสีดำ ประมาณนี้ dot dot ลงไปจากนั้นก็เอาแปรงมาเกลี่ยเพราะว่าเราอยากได้ลุคที่มันดูไม่เป็นเส้น liner แบบคมๆอ่ะ ฝั่งสีวานิลา <laughs> แต่งตาต่อดีกว่า หลายคนหวั่นกลัวกับการแหกตาออกมาเขียนมากอย่าไปกลัวนะคะทำตัวให้ชิน ดัดขนตานะคะที่ดัดขนตาซูรัตแล้วก็เดี๋ยวจะใช้มาสคาร่าเจ้าหญิงของเรานะคะ Heroine Make ไม่ติดขนตาเพราะว่าเดี๋ยวจะทำสิ่งถัดไป ไปค่ะ ขนตาล่างเราจะใช้ อีกอันหนึ่ง Maybelline Hyper Curl ไม่ใช่ Super Curl ปัดฝุ่นออกจากคิ้วก่อนนิดนึงนะคะเดี๋ยวใช้ Anastasia Dip Brow Pomade นะคะสีช็อกโกแลตกับแปรงจาก Benefit เป็นแปรงหัวตัดแบบนี้ วันนี้ใช้ Laura Mercier Brow Dimension สี Brunette Bronzer วันนี้ เนาะ ก็ Estee คนนี้แปรงไปไหนวะนั่งนะงูแปรงอยู่นี่ ช่วงนี้ไม่ได้ contour ด้วยสีน้ำตาลเข้มเท่าไหร่ ใช้ครีม contour ซะเยอะแล้วก็ มาใช้ bronzer เอา มากกว่า หน้าไม่ได้แน่นเลย ปัดแก้ม Marc Jacobs Air Blush สี Kink and Kisses จริงเราปัดมาค่อนทางนี้เยอะหน่อยนะคะไม่ได้ใช้สีชมพูเยอะมาก เพราะว่าอยากให้โอเคมันดูไม่ไม่แทนอย่างเดียวจนเกินไปมันยังมีสีปัดแก้มอยู่แต่ว่าไม่อยากให้มันชมพูไป ไฮไลท์กันเถอะจะเกิดผล อยากใช้อยากใช้มาสักพักแล้ว Victoria Beckham Estee นะคะ Modern Mercury กลอสใสอะไรก็ได้ พอดีมี Pat McGrath Lab Clear Vinyl Gloss อยู่ วิธีการ ใช้ไม่ได้ในชีวิตจริงนะ ถ่ายรูปเสร็จล้างนะ ตอนนี้ถามว่าหนึบแรงไหมหนึบแรงมากนะ แต่จะแคร์ไหมก็ไม่นะ ปาก Victoria Beckham Estee สีนูด Kylie Lip Gloss สี Literally เป็นสีนูดนูดธรรมดา แก ฉันสนุกกับเปลือกตาฉันมากเลย มีใครเข้าใจไหมเนี่ย Finish ทุกอย่างด้วย M A C Fix Plus เพราะว่าไม่อยากเป็นชะนีหน้าแป้ง ถึงแม้จะลงแป้งไปหนักมากก็ตาม รอแป๊บ เสร็จ ก็เป็นการอยากเล่นกับข้าวของที่มีนะคะ อาจจะยังไม่ทั้งหมดที่รับมาจากต่างประเทศ แล้วก็ถ้าอยากทำตามจริงๆแล้วอะถ้าไม่ใช้ eye gloss มันก็ดูเป็น smoky eye ธรรมดากับปากสีนูดใช้ชีวิตจริงได้แน่นอน แต่ว่าถ้าเกิดมันๆหนุกๆก็ตามนี้นะคะ วันนี้ไปถ่ายภาพนิ่งก่อนเพราะว่าเหนียวตามากพูดเลย สวัสดีค่ะ